โอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาเก็บ Daily Quest กันนะครับผม เอา Daily Quest ทำไมจะมีทั้งหมด แปด จุดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ landmark เราก่อนดีกว่า เดี๋ยว landmark เราจะเริ่มจากจุดตรงนี้เนาะ อ่าโอเค เอาหลังจากคนที่เราเลเวลตันกันหมดแล้วเราก็จะมาลงที่จุดตรงนี้เสมอเนาะโอเคที่นี่คือที่นี่คือ landmark ของเราเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเราไปจุดแรกเลยดีกว่าอันนี้คือผมจะเดินตามลายของผมเนาะ อันนี้คือจุดแรกเนาะ อ่าเราก็จะมาคุยกับเจ้าหมอนี่เลย อันนี้คือจุดแรกต่อไปจุดที่สองอยู่ตรงนี้เลย จุดที่สองเนาะเดี๋ยวอยู่ข้างๆกันเลยโอเคจุดต่อไปก็ไกลขึ้นมาหน่อย จากจากจุดเมื่อกี้เราก็เดินออกมาทางประตูเนาะเอ้ยประตูเมืองเลยขอโทษนะครับโอเค ตามเลยเนาะ เดินตรงมาเลยครับเดินตรงมาเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวหลงนะ อ่ะเราตรงมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอจุดแท่นกระโดดตรงนี้นะจุดนี้ ก็เด้งขึ้นมาเลย ขออภัยด้วยนะแบบปึ๊ดตึ๊บเลย ทำมาเรื่อยๆแล้วก็มองขวานะฮะเราก็จะเจอเมืองอีกเมืองนึงนะครับผม อันนี้คือจุดที่สามนะครับผม แล้วก็คุยกับเจ้าหมอนี่เลย Daily Quest จุดที่สาม แล้วจุดที่สี่ก็อยู่ข้างๆกันเลย อ่านี่คุณพระคนนี้นะฮะ โอเคนี่คือจุดที่สี่แล้วนะครับผมโอเคเราจะไปจุดที่ห้ากันต่อเลยนะผมโอเคค่อนข้างรีบนะ อ่าหลังจากเราทำเคลียร์เสร็จแล้วเราก็ออกขวามานะครับผม เราก็จะเจอบ้านตรงนี้ แล้วก็เจอเสาตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงไปเลยนะผมตรงไปเลย โอเคสว่างขึ้นมาหน่อยละ นี่นะครับตรงจากตรงนู้นมานะฮะแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมเราก็จะตรงดิ่งมาเลยนะเราก็จะเจอเต็นท์พอดีนะฮะ นี่เราก็จะมาจุดที่เท่าไหร่นะจุดที่ห้าโอเคจุดที่ห้าเนาะ อยู่ตรงนี้เลย นี่คือจุดที่ห้านะครับผม จุดที่หกเราก็ต้องอ่ากลับที่แลนด์มาร์คเราก่อนนะ อ่าตรงนี้แหละ โอเค ที่แลนด์มาร์คแล้วนะเราก็ตามทางมาเราออกขวาตรงนี้เนาะ ตามทางกันไม่เอ่ย นี่เราก็จะออกขวาตรงนี้เนาะแล้วก็ตามทางมาเลย นี่เราก็จะเจอซ่อตรงนี้แล้วก็เดินออกไปได้เลย พอออกมาแล้วเราก็มองทางขวานะครับผม เนี่ยตรงเสาตรงนี้อ่ะแล้วก็ไปทางนี้ต่อเลย เราจะเจอหมู่บ้านนะแต่แบบมืดตึ๊บนะฮะก็มองไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ แต่ถ้ามาตอนเช้าในเกมแล้วก็เราก็จะมองเห็นชัดเลย อันนี้คือจุดที่หกนะครับผม จุดที่หกมีอยู่ที่เดียวเนาะ นี่มีกับคุณลุงตรงนี้ที่เดียวนะ พอทำเสร็จแล้วเราก็วนกลับมาที่เดิมนะ กลับมาตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเห็นภูเขาตรงนี้นะ เห็นภูเขาตรงนี้เลย เป็นจุดต่อไปจุดสุดท้ายแล้วฮะเพราะว่าทั้งสองจุดจะอยู่ตรงนี้หมดเลย ก็จะเป็นการเก็บ Daily Quest ของเราทั้งหมดในครั้งนี้แล้ว สำหรับคนที่ตามไม่ทันก็ย้อนคลิปดูนะครับผม เดี๋ยวทำไปสักวันสองวันเดี๋ยวก็จำทางได้เองนะ นี่เราก็จะเจอหมู่บ้านนี้เลย จุดที่ผมแนะนำให้ทำก่อนก็จะเป็นข้างบนนะฮะแล้วค่อยมาทำข้างล่างเนาะ ข้างบนตรงนี้เลย จะเป็น quest เก็บกวาด กวาดหลังคาเนาะแล้วก็ quest สุดท้ายตรงนี้ ผมแนะนำให้ทำ quest นี้เป็น quest สุดท้ายนะเพราะว่ามันให้ไปเก็บดอกไม้อะเราเราต้องออกไปไกลอะเดี๋ยวจะอาจจะหลงได้เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เป็นทำที่สุดท้าย อันนี้ก็คือทั้งหมดครบแปดจุดแล้วนะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลยนะฮะ ยิ่งไลค์เยอะก็ยิ่งลงคลิปเร็วนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามผมเนาะฝากไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจสักนิดนึงนะฮะ คลิปคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรก็ รอลุ้นเอานะครับผมว่าผมอยากเล่นอะไรเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ